สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเน็ตกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเน็ตจะพาเด็กๆไปฝึกเขียนพยัญชนะไทยกันนะคะเด็กๆ ตัวแรก ถอถุง ตัวที่สอง ทอทหาร ตัวที่สาม ทอธงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ทอทหาร เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงต่อลงมา ทอธง ลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วเขียนเส้นโค้ง แล้วลากตรงขึ้นไป ลากเฉียงไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ดูคลิปกันไปเรียบร้อยแล้ว ครูเน็ตหวังว่าเด็กๆจะเขียนให้ถูกวิธีและสวยงามอย่างที่ครูเน็ตสอนนะคะ สำหรับวันนี้ครูเน็ตต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ